สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผมนายกัปตัน และเรามาพบกันในเกม Serioussam 3 นะครับ part ที่ 2 แล้วนะฮะ มันดูดีกว่า เฮ้ย มาไหม มาไหมเอ้ยเอ้ยเย้ยแม็กหมด โอ้ย หลายตัวเหลือเกิน นี่ไง นี่ไง อันนี้เหรอ อ๋อทุบแม่งเลยพวกเนี้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไป ไหนต่อดี อ้าวเงียบ ยิงมายิงมายิงมาเออนั่นแหละ นี่แน่นี่แน่ นี่มันตึกอะไรวะเนี่ย พวกเลือดพวกอะไรนะครับ เกาะเกอะทั้งหมดนะครับ แนะนำให้เก็บให้หมดนะครับ หาคนให้เจอนะครับ ไม่งั้น จะซวยกันนะครับ <laughs> ฆ่าโคตรยากเลยพวกนี้ แม่งไล่มาทีเดียวขยง อ้าว เจ็บแล้ว อะไรอะ อ๋อ เฮ้ย ง้างแล้ว มาดิ มาดิ นี่ นี่
That one's for Jones, Bones.
นี่แน่ มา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 โอ้ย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  อะไรวะ อุ้ยอ่ะ นี่ โหอะไรเนี่ย อ๋อ มันบ่งบอก มันบอกให้ก็คือตัวอะไร ออกไปทางนี้นะครับ ออกไปเลย โอ้ เข้าเดอะมูวี่แล้ว
Time to do a little research.
<coughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ อ้าว จบ chapter แรกแล้วอ่ะ ได้ยังไง Summer in Cairo สกอร์ 2 9 100 ค่าได้ 95 มีทั้งหมด 118 ตัว แสดงเมื่อกี้แน่เลย ไม่ได้ฆ่ามันนะครับ เวลาเล่น24นาที กำหนดไว้10นาทีว้าว เอ๊ะไม่ได้มาสนใจหรอกนะ เล่นเอาความสนุกก็ไม่พอนะครับ <laughs> อย่าไปสนใจ <coughs> Into the spider nest net อะไรอะ spider แสดงว่าเป็นต้องมีแมงมุมแน่เลย ก็เป็นได้ มาแล้ว
Let there be light.
อะไรวะเนี่ย โอ้
Looks like I missed the party.
เสร็จแล้วคงไม่มาทำปาร์ตี้ โอ้ยยอมมาไม่ทันดีกว่านะ <laughs> แหม พูดไปได้เราคงมาไม่ทันมาปาร์ตี้ เอ้ย อะไรอะ เก็บได้ปะ แม็ก อ๋อ ไม่นี่ ไม่รู้อะไร
Sam, I raised Stein.
ตกใจหมด เลย โอ
He's up on the second floor.
้
Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
Tell little Nellie to sit tight.
เจอเกาะเจอเกาะ
Daddy's on the way.
เจอเกาะนะครับ
Roger that.
Roger that โอ้ อะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ ไม่สนใจออกไปดีกว่า เดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับ อย่าให้เรือ ไม่มีอะไรละ ไปดีกว่า ไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน โอ้ โอ้โห สภาพนี้ นะครับ อันนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อ ทางเดียวกัน ทางวนนี่เอง อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย มารับไปดิ เฮ้ย ไปซะละ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันมีหนวดด้วยเฮลิคอปเตอร์ มันจ้าบว่ะ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย นี่ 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 คอน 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 จามแม่งเลย นี่แน่ นี่แน่ เหี้ย ไอ้แม่เฟส โอ้ย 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 ไหนวะ เฮ้ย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  ไหนอ่ะ เฮ้ยออกมาดิวะ นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ยล่วงมาล่วงมา อันตรายอันตราย แย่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  ไม่น่าไปสะกิดมันเลยเถอะ เอาให้หมดเอาให้ตาย นี่เนี่ยสองทีสองทีนี่นี่นี่
Da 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 da.
อารมณ์ ดี <laughs> กด E เลย โอ้อีกเยอะ เหยียบซะเลย จาม เหยียบ จามแล้วก็เหยียบนั่นแหละ น่ามาอีกอ่ะมาอีกอ่ะโอ้พ่นอะไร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 ฮะ ให้ตายให้หมด ล้างเผ่าพันธุ์ อย่าให้มันเหลือ มีไหม นี่ อุบาทใหญ่ที่สุด หน้าตา รับไม่ได้นะครับ นี่เอาดิเอาดิ ไหนมีไหมมีไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง เอ้ยมีอยู่นี่ไง มาดิ เหยียบมาก มาอยู่อะไรตรงนี้ให้ก็ให้มันเกิดกำเนิดมึงมา ไปต่อ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันตัวใหญ่โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเหี้ย นี่แน่สัตว์นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยหายไปไหนอะ โอ้ยเมื่อกี้วิ่งตัวเบลเลอร์เลยอะ ตัวบักเอกเลย ฮะ เสียงอะไรอะโอ้ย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  นั่นน่ะนั่นน่ะ ไปไหนเล่าไปไหนเล่าฮะไปไหนอะฮะ อุ้ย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  นี่ ตกใจหมดเลย เก็บเลือกเก็บเลือกทั้งหมด มีไหมมีไหมมีอีก เก็บให้หมด แหลมเลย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  ไหนอะ โอ้เออเจ๊เอ๋ อุ้ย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  ลงมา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 นี่ลงมานี่กูยิงอย่างเดียวเอาไว้นี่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  โอ้มันตายอย่างจริง โอ้โหไม่ฉีกได้ด้วยอ่ะโคตรจ้าบเลย เรียบร้อยนะครับ ของดีกว่า อย่าไปสนใจมันเลย สนใจมันมากไม่ดีนะครับเราจะซวยมากกว่านี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร นี่แต่ร่างเปล่าๆเก็บไว้ทำไมพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
Ah, shut up!
โอ้ย shut up ให้อุ๊บปากมันก็มากันจังเลยพวกนี้ ไปดีกว่าไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหนวะ โหบนหัวเลยอ่ะ โอ้ยแม่มึงมาแล้ว เออเฮ้ยเออเฮ้ย นี่นี่นี่ อย่ามาวุ่นวายนะ ดอน เอนรี่ ไม่เข้าไม่จับไม่แตะ โอ้ อ๋อข้างหน้าเมื่อกี้นี่เอง เฮ้ยอะไรอะ ตัวเบลเลอร์เลยมันเดินมา จะเอ๋ อ่ะน่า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  มีตายยากเนาะ ลงไปแล้วจะเอ๋ ยิงหัวหลุดเลยสมหน้า สมหน้ายิงกา เจ็บไหมจ๊ะ เราก็ต้องไป ทางนู้นอีก ใช่ปะ ไม่คุ้นเลยวะ ตรงไปตรงไป อ้าวมีทางแค่นี้เองเหรอ อันนี้ทะลุได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาเยอะมาเยอะ ไม่เนี่ย <laughs> ไปไหนได้อีกอะ นี่เลือดเลือดเก็บมาเก็บมา วิ่ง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  อ้าวมาทางนี้แล้วไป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  ตัน ไม่มีอะไรอ่ะ เฮ้ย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  แถวนี้ไม่มีอะไรเลย ไปทางไหนต่อ ทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ ทางไหนวะ นี่เหรอ เฮ้ย เอาอย่าลงมาลงมาดิลงมาดิลงมาลงมาดิ โอ้โหไม่หมดไม่หมด แต่นี่ อุ้ยย่าโดนอีกอะเฮ้ยนวดจะไม่โดน ลงล่างดีกว่า ลงล่างแล้วนะครับ โอ้ยมืด รู้เรื่อง เก็บก่อน เตรียมตัวไป ของเยอะแยะเลย มีเสียงแมกกาซีนด้วย เอ้ยไม่ใช่เสียงมือถือ แมกกาซีนอะไรล่ะ นี่ไง เนี่ยเดินโคตรเก๋าเลย
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Shit. Did you find his phone?
You mean the phone you just called?
<laughs>
Right. He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point.
Copy that.
โอเค Copy that โอ้ยอ้าว แม่อย่ามาแถวนี้นะ อย่าโดนอีกนะ ไม่กลัวเหรอ เฮ้ย มันเยอะงี้วะโอ้โห ไม่ไหวมั้ง ไม่เอาอะไม่สู้อะ เสียเวลาไปดีกว่านะ อย่าให้มันออกมาเป็นพอนะครับ มาดิ มามา
Hammer time!
มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีเฮ้ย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  โอ้โหโหมาข้างหลัง นั่นไง มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ไม่กลัวหรอกนะ หมดยังอ่ะ หมดแล้วก็ดีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ มีคนด้วย คนน่าจะเป็นปืนเฮ้ยโอ้โหมันโคตรน่ากลัวเลยเสียง เก็บไม่ได้แล้ว เห็นปะ โคตรหลอนเลย เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโอ้มันยิงได้ด้วยอ่ะ โอ้ เลือดลั่น ไหนวะ เฮ้ยนี่นี่โอ้ยถีบกระเด็นสกหน้า โอ้ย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  โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย เอามาที่ไปขยงสองยง สามยงสี่ยง นี่เนี่ย โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไหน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 เมื่อกี้ได้ยินอยู่เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ติดอยู่เหรอจ๊ะ อันตรายเนี่ยรู้ไหมเนี่ยฮะ มา วิ่งมา มาอีก ไหน ไม่กลัวมึงแล้ว จะเอ๋มาเด้มาเด้อะไรเนี่ย ไม่ดู อื้อหือยาจะโผล่มาเนาะ หมึกจะหมดละ ไปทางไหนต่อวะ งงแล้วอะ อ้าว หลงจริงนะเนี่ย ไปทางไหนต่อวะ นี่ไง อืม อืม มาสิ <laughs> โอ้ทีละตัวทีละตัวนะ <laughs> ยังวะ เฮ้ยมันหลงแล้วเนี่ย ทางเดิมนี่หว่า อืมอืม มีอีกไหมมีอีกไหม อ้าวเจอทางออกแล้ว อ่านตามป้ายนะครับ นี่เอาหม้อ บวก10เสร็จแล้ว เฮ้ย โหเป็นหลายตัว อืม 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 ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ <laughs> ไม่ค่อยพูดอะไรแต่ว่ากันนะ โอ้หน้าโอ้เฮียอะไรหรออะไรเราฮะ อุ้ยโอ้อีกตัวเหรออีกตัวเหรอฮะ โทโทโทนั่น ไหนวะ นี่ไง ไม่ทันพี่หรอกน้องไหนไหน อืม โอ้โหไม่เปลี่ยนแม็ก แต่กูก็ยืนเฉยเจริญ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรเขาของไม่ดีนะรู้ไหม อุ้ย โห ปืนนี่ยิงดีกว่าเยอะเลย อืม ยังหมดยังหมดยัง อืม โอ้ แมกกาซีนนะครับ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อืม อืม จะเกิดมาทำไมเราอยู่เฉยๆก็ดีละแหม หมดยังจ๊ะ น่าน่ะหลายตัวอยู่นะ ผมเรียกมาว่าโทรแล้วกันร้องโทรโทรโทร วิ่งหลาวิ่งหลาวิ่งหลาโผล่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 อุ้ยโผล่ไม่ได้ โผล่ไม่ได้เนี่ยฮะ เยอะไปเนี่ย นั่นแหละกูโผล่แล้วนะ ไม่ทันพี่หรอกน้อง ทำไมมันเยอะจังวะมันต้องมีอะไรแน่เลย นะ ดูดิ เนี่ยมันเกินแล้วเนี่ยมันทำซีตู้ทีมไม่ถึงแล้วเนี่ยโห แสดงว่า เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยถึงข้างนอกแล้ว อ๋อ มีอะไรไหม มีนะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ใน ต้องโถงนี้นะครับมันต้องมีอะไรแน่ผมว่า อ๋อยัง เป็นตัว โอเคไป เอ้ย กูด้วยแม่ง save แม่ง save แล้วอ่ะเอ้ยนั่นไงมาแล้วอุ้ย
Man, you're ugly.
มันตัวอะไรวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Oh, fuck.
โอ้โห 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 อย่านะอย่านะอย่านะ โอ้โห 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 นี่แน่เอาอีก เอาอีก เจ็บไหมล่ะอุ้ย น่าจะยากเลยนะเกมเนี้ย เฮ้ยเชียร์แม็กหมดโห นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไปเหรอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสองดอกดอกเดียวสุดท้ายปุ้งเรียบร้อยสมหน้า
Oh, that's gotta sting.
อะไรแค่เนี้ยเฮ้ย ง่ายไปปะ เฮ้ยเด็ดโดดนี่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  แม่ง คุณมาทำกับเรา มา อ้าว โอเคจบแล้ว mission นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่นให้ดูอีก part ที่3นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย